การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมสังเกตการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ หรือ ดี แอล ที วี คาบเรียนที่หนึ่ง วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง อ่านเขียนเรียนภาษา เรื่องพยัญชนะไทย โดยครูฉันทนาเกตทอง ออกอากาศวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ผู้สอนนำผู้เรียนเต้นประกอบเพลงเกี่ยวกับพยัญชนะไทย เพื่อทบทวนเนื้อหาที่เรียน ผู้สอนทบทวนเนื้อหาที่เรียนที่เคยเรียนมาก่อนโดยการซักถามจากผู้เรียน ผู้สอนให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน
เอาละถ้าจำได้แล้วเรามา อ่าขยับกายขยายสมองด้วยเพลงพยัญชนะไทยพร้อมกันเลยค่ะ
เพลงกอไก่
อ่าเตรียมให้พร้อมค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามที
วันนี้ วันนี้เราจะทำการทดสอบนิดหนึ่ง แต่เด็กๆไม่ต้องตกใจ ว่าเอ๊ะยังไม่ได้เรียนเลยคุณครูถามทดสอบก่อนเรียนในบทใหม่พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เมื่อสักครู่นี้เราเต้นเพลงอะไรนะ พยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัว ตัวแรกคือตัวอะไร ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่สี่สิบสามล่ะ ออ่างตัวที่สอง
ขั้นการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนให้ผู้เรียนเล่นเกม โดยแบ่งกลุ่ม สี่ กลุ่ม กิจกรรมจะเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียน ผู้สอนออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกคน ผู้สอนและผู้เรียนเรียนรู้ไปพร้อมกับ สื่อการเรียนการสอน ผู้สอนจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการตอบคำถาม
ตัวแยกกลุ่มคุณครูให้เวลา ให้เวลา สิบนาทีโอ้โหให้เยอะจังเลย อ่าให้เยอะจังเลย น้องเนิร์ดถ้าน้องเนิร์ดไม่แบ่งเพื่อนก็จะไม่ทันเพื่อนเราต้องช่วยกันดูแล้วแบ่งพยัญชนะเป็นกลุ่มหนูต้องหันหน้าไปทางด้านนู้นสิคะแล้วให้เพื่อนโอ้กลุ่มที่สองน่ารักมากเลยรู้จักด้วยเราก็เรียงพยัญชนะทั้งสี่สิบสี่ตัวแล้วดูว่าตัวไหน มีพยัญชนะตัวใดบ้างตัวอะไรคะ กอไก่ ไม่มี หัวพยัญชนะเห็นไหมคะต่อไป เขียนคล้ายกอไก่ไหม อ๋อเราก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ต่อไป พอสำเภาคล้ายกับกอไก่ไหม คล้ายเราก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันเห็นไหมคะแล้วมีตัวอะไรอีกที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ได้ ขาถอถุงไปแล้วไงคะ นี่ไงถอถุงอยู่แล้ว กอไก่ถอถุงพอสำเภามีตัวอะไรอีก
ขั้นสรุปการจัดการเรียนรู้ ผู้สอนสรุปบทเรียนโดยซักถามผู้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เรียนในคาบนี้ ผู้สอนมอบการบ้านให้ผู้เรียนนำกลับไปทำที่บ้าน ผู้สอนและผู้เรียนกล่าวลากัน
วันนี้เด็กๆก็สนุกสนานกับ การแยกกลุ่มพยัญชนะและได้ทดสอบ วันนี้คุณครูฝากเป็นการบ้าน การบ้านนะคะ เพราะวันเวลานาทีของเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นไงคะ หมดเวลาคุณครูเลยต้องฝากการบ้านให้เด็กๆกลับไป กลับไปเขียนพยัญชนะกลุ่มที่หนึ่ง วิกลุ่มที่หนึ่งมีตัวอะไรนะกอไก่นำด้วยกอไก่กลุ่มที่สองนำด้วยขอไข่กลุ่มที่สามนำด้วยดอเด็กกลุ่มที่สี่นำด้วยพอพานกลุ่มที่ห้านำด้วยบอใบไม้มาเป็นการบ้านในการแยกพยัญชนะนั่นเองวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วคุณครูก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
การวัดและประเมินผล ผู้สอนวัดผลและประเมินผลโดยการสังเกตจากการตอบคำถามและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของผู้เรียน ผู้สอนวัดผลและประเมินผลโดยการให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ผู้สอนวัดผลและประเมินผล โดยการให้แบบฝึกหัดแก่ผู้เรียน คาบเรียนที่สอง วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง การดำเนินการของจำนวนเรื่อง การหาผลลัพธ์ การบวก การลบ การคูณ การหารระคนที่มีสองวงเล็บ โดยครูทรงสมรพกมณี ออกอากาศวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ผู้สอนกล่าวทักทายผู้เรียนและกระตุ้นผู้เรียนโดยการสั่งให้ปรบมือ ผู้สอนนำผู้เรียนทบทวนการเรียนรู้ในครั้งที่ผ่านมา โดยการถามตอบกับผู้เรียนในเรื่อง การหาผลลัพธ์ของการบวก การลบ การคูณ การหาร และคน
ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูแล้วก็นักเรียนปลายทางนะคะรวมทั้งในห้องเรียนด้วยนะคะเป็นไงคะนักเรียนไปเราเรียนกันเรื่องอะไรกันมาเนี่ย โจทย์ใช่ไหมคะ โจทย์การบวกลบ อ้าวคูณหารละ ละคนนะคะฝากกันไว้ ขอเสียงปรบมือสิบครั้งค่ะนักเรียน ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ มาทบทวนกันนะคะการหาผลลัพธ์ของโจทย์ การ บวกลบคูณหาร ระคนนั่นเองนะคะปรบมือสามครั้งค่ะ ค่ะปลายทางด้วยนะคะลูก อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งก่อน อ่ะจดพร้อมกันข้อที่หนึ่งว่าไงคะ วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิดห้าคูณหกวงเล็บปิดบวกยี่สิบเท่ากับ
มาดูข้อที่หนึ่งก่อนทีละข้อนักเรียน นะคะจะเห็นว่า จ้ะ บรรทัดแรก เท่ากับเท่าไหร่คะลูกวงเล็บเปิดห้า
ขั้นการจัดการเรียนรู้ ในขั้นสอนผู้สอนสอนโดยใช้การแก้โจทย์ปัญหา โดยผู้สอนและผู้เรียนลงมือทำพร้อมๆกัน ผู้สอนจะเริ่มสอนจากการแปลงจากโจทย์ปัญหาเป็นประโยคสัญลักษณ์ ในการทำกิจกรรมผู้สอนให้ให้ผู้เรียน ออกมาทำโจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำด้านหน้าห้องเรียน
ห้าสิบสองคูณกับเก้าแล้วก็ยี่สิบแปดคูณกับห้าแล้วจึงนำผลคูณทั้งสอง นี่นะ มาบวกกัน บรรทัดนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดนะ นะคะจากบรรทัดนี้เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ ก็คือไม่ต้องมีตัวหนังสือเข้ามามีเป็นตัวเลขกับเครื่องหมาย ต้องหาว่าชาวสวนเนี่ย ขายมะพร้าวลูกใหญ่ได้ นะคะ ได้เงินกี่บาท แล้วก็ขายมะพร้าวลูกเล็ก ได้เงินกี่บาทก่อนใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้เครื่องหมายอะไรเข้ามา อ้าววงเล็บเข้ามา ทำไมต้องมีวงเล็บล่ะคะนักเรียน เพื่อระบุว่าต้องหาหนูด้วยค่ะเมื่อกี้สองคนสองคนมาช่วยกันเลย ไหนลองคูณในแนวตั้งสิอะบางคนอาจจะบอกว่าผมคูณแนวนอนก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาคูณแนวตั้งก่อน กดหรือยังกดหรือยัง มาเขียนตรงนี้ก่อน ตัวใหญ่จังนะเดี๋ยวไม่พออีก สามสิบสอง คูณด้วยเก้า อ่ะอ่ะพอประมาณ เอาเก้าจ้ะ อ่ะขีดเส้นใต้ คนอื่นดูตามด้วยนะคะลูก เอาอะไรคูณก่อนคะเก้าคูณสองก่อนใช่ไหมเก้าคูณสองเป็นเท่าไหร่ อ๋อสิบแปดเลยคะ อ๋อใส่แปดทดหนึ่งอ่าอีกคนหนึ่งช่วยบอกกันนะช่วยกันคิดต่อไปอ่ะ มาเร็วมาเร็วลูกมาทำเวลา เป็นไงตัวเดินตัวห่อมาเลย หนาวหรือไงคะ อ่ะห้า คูณด้วยห้าเลขห้าตั้งตรงเลขอะไรดีเลขแปดหรือเลขสองคะ ฮะ เลขอะไรคะ เลขอะไร ห้านี่หลักอะไร หลักหลักหน่วยไปตั้งตรงเลขสองเลขสองนี่หลักอะไร อ้าวมันตั้งตรงได้ไหมคนละหลักกันได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นเลขอะไรหลักหน่วยอ่า
ขั้นสรุปการเรียนรู้ ผู้สอนสรุปบทเรียนที่เรียนมาในวันนี้ทั้งหมด ผู้สอน และผู้เรียนร่วมกันสรุปด้วยการแก้โจทย์ปัญหา ร่วมกัน ผู้สอนมอบหมายใบงานให้แก่ผู้เรียนนำกลับไปทำที่บ้าน
ต่อไปมาดูสรุปค่ะนักเรียนช่วยกันสรุปตรงนี้นะตอนนี้เราก็มาช่วยกันสรุปนะคะนักเรียน การบวกลบคูณหารละคนต้องหาอะไรคะ อ้าวหาผลบวก ผลลบผลคูณหรือผลหาร ของจำนวนที่อยู่ในในไหนก่อน ในวงเล็บก่อนเพราะว่าตอนนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ละคนจะมีเครื่องหมายวงเล็บเข้ามาใช่ไหมคะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วจึงค่อยมาหาผลลัพธ์ สุดท้ายตรงนี้นะคะนักเรียนค่ะ ฉะนั้น มือลงค่ะลูกโจทย์ข้อนี้มีสองวงเล็บใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆหาผลลัพธ์แต่ละวงเล็บกันให้ได้ก่อนนะคะอย่างในโจทย์ที่นี้วงเล็บแรกเขาคูณแล้วก็คูณกันก่อนแล้วก็หารด้วยจากโจทย์นะคะวงเล็บที่สองก็คือหารหารได้เท่าไหร่ก็จากนั้นมาหาผลลัพธ์สุดท้ายก็นำมาหารกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้คำตอบสุดท้ายตรงนี้นะคะค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะลูกนะค่ะ พอจะได้นะไม่ยากนะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดนะคะ สองจุดสี่สอง นะคะ อ้าวมีแบบฝึกหัดด้วย นะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสี่สอง ฝากไว้ด้วยได้ไหมคะ ไหนมาดูสักนิดนึงมาดูตัวอย่างสักหน่อยนึง ตัวอย่างนะคะนักเรียน อ่านจดพร้อมกันค่ะตัวอย่างว่าไงครับอ่าวงเล็บเปิด
วงเล็บเปิ
อ่าอันนี้ฝากไว้ด้วยนักเรียนก็หา ผลคูณเพราะว่า คูณก่อนเพราะอยู่ในเครื่องหมายอะไรคะอ่าในวงเล็บตรงนี้ ได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกห้าคูณแปดเป็นสี่สิบแล้วก็บวกด้วยยี่สิบ นะคะเท่ากับหกสิบตรงนี้นะคะฝากไว้ด้วยได้ไหมคะนักเรียน ค่ะ เป็นไงคะวันนี้ก็ได้เรียนกันเรื่องการหาผลลัพธ์ ของโจทย์การบวก ลบ คูณแล้วก็หารระคนใช่ไหมคะนักเรียน จะเห็นว่ามีเครื่องหมายวงเล็บแล้วก็จะมีกี่วงเล็บเข้ามาเข้ามานะมีสองวงเล็บด้วยใช่ไหมมีสองวงเล็บด้วย คิดว่ายากไหมไม่ยากนะคะค่อยๆหาคำตอบ นะหาผลลัพธ์วงเล็บแรกก่อนแล้วก็ไปหาผลลัพธ์ หา ผลลัพธ์ในวงเล็บที่สองแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเขานำมาทำไมกันอีกบวกลบคูณหรือหารกันแล้วแต่ก็มานำเป็นผลลัพธ์สุดท้ายตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
การวัดและประเมินผล ผู้สอนวัดและประเมินผลโดยการสังเกตจากการตอบคำถาม และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของผู้เรียน ผู้สอนวัดและประเมินผลโดยการให้แบบฝึกหัดกับผู้เรียน สะท้อนคิดจากการสังเกตการสอน หนึ่ง ได้รับเทคนิคการสอนกับนักเรียนที่กำลังอยู่ชั้นประถมศึกษา เพราะว่าบางครั้งเป็นเรื่องที่รับมือได้ยากกับนักเรียนในวัยนี้ ผู้สอนจะได้มีเทคนิคที่เรียกความสนใจของนักเรียนให้กลับมาสนใจเนื้อหา ได้อีกครั้ง สอง ได้รับวิธีการสอนที่ผู้สอนใช้กับนักเรียน เช่น ผู้สอนจะเน้นย้ำเนื้อหากับนักเรียนบ่อยๆ และจะถามเนื้อหากับนักเรียนอยู่เสมอ